นะ
สถานีต่อไป วัดพระศรีมหาธาตุ ผู้โดยสารสามารถเปลี่ยนเส้นทางไปรถไฟฟ้าสายสีเขียวได้ที่สถานีนี้ Next station วัดพระศรีมหาธาตุ Interchange with Green Line.
อะไร เดี๋ยวไปถึงก่อนแม่ค่อยถอดแป๊บเดียวเพราะมีเวลา
เดี๋ยวตอนนี้ผมแจ้งเจ้าหน้าที่แล้วนะครับว่าเดี๋ยวถ้าถึงวัดภาษีเดี๋ยวเขาหยุดรถไว้ให้ก่อนจนกว่าจะลงเสร็จเรียบร้อย
อ๋อโอเค มันจะสั่นรถเลยรถด้วยนะครับก็เสียเวลาไปหนึ่งนาทีเสียไหมไม่เสีย
อ๋อไม่เสียครับ
นะ โอเคกดได้เลยก็ได้ครับ
เดี๋ยวต้องรอแป๊บหนึ่งก็ได้ครับ
จอดรอ เพราะร้อนรถมันร้อนอยู่ก็ได้
อ๋อโอเคแต่เดี๋ยวผมกดให้ก็ได้
ล้อมันล็อกไม่เป็นไร โอเค ก็ใช้วิดีโอธรรมดาแล้วกัน
เดี๋ยวรอรถก่อนแล้วค่อยเคลื่อนที่นะครับ ถ้าจะมีผู้โดยสารวีลแชร์มาอะไรเงี้ยเราจะหยุดให้เลยครับถ้าเห็นว่าเพื่อความปลอดภัยของผู้โดยสารระดับหนึ่ง
อ๋อ
ครับ
หมายถึงว่ารถมันปกติก็หยุดอยู่แล้วไม่เหรอ
หมายถึงว่าถ้าอยู่ที่สถานีจนจนกว่าผู้โดยสารจะลงปลอดภัยก็จะหยุดหยุดไว้ตลอดครับ
วัดพระศรีมหาธาตุ
โอเคขอบคุณมาก
ครับ นิ่งๆก่อน